ไปต่อกันที่ลำดับที่หกนะคะคุณชูศักดิ์วัฒนาจิโรจน์กุลค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่ง co-founder ของ X-Real เรามาฟังมุมมองที่แตกต่างจากคนแรกว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างในการสร้าง X-Real ขึ้นมาครับพี่
ค่ะ จริงๆก็ X-Real เนี่ยมันเกิดมาจาก you เปลี่ยนตัวเองมาเป็นมังสวิรัติค่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีชีวิต active นะ เราชอบวิ่งชอบเราชอบออกกำลังกาย เราเล่น multi-sport แต่ว่าเราไม่สามารถหาโปรตีนได้เพียงพอ จะให้กินเห็ดกินเต้าหู้เนี่ยมันไม่พออยู่แล้ว
ครับใช่ใช่
ใช่ค่ะก็เลยพยายามตามหาโปรตีนที่เหมาะกับเรา
อืม
แปลกที่ว่าเมืองไทยมันไม่ค่อยมีโปรตีนที่เหมาะกับเราเท่าไหร่
มันน้อย
ต้องนำเข้ามาหมดเลย ต้องไปซื้อจากต่างประเทศมาทั้งหมดเลยถึงจะตอบโจทย์
อืม
ซึ่ง มันเป็น opportunity opportunity ที่ดีที่เราอ่ะจะจะ
ครับ
เรามีเรามีความสามารถที่จะผลิตได้ เราก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาคุยกับดรว่าเฮ้ยอะไรที่นักกีฬาต้องการบ้างสำหรับ
อืม
คนที่เป็นมังสวิรัติเราอยากได้โปรตีนพืชเพราะอะไรเพราะเพราะเราเป็นมังสวิรัติด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็โปรตีนพืชเนี่ยมันช่วยไม่ให้ร่างกายอักเสบ
อืม
อ่า ร่างกายไม่อักเสบเราก็สามารถพัฒนาได้เร็วขึ้น
โอ้
คนจะบอกว่า you กินมังสวิรัติแล้ว you จะจะมีแรงเหรอ
จะมีแรง ใช่
เอ้ยมันแปลกนะ you ก็ไม่รู้เหมือนกัน you ตอนแรกๆเนี่ย you ก็ไม่ได้ไปพิสูจน์กับเขานะว่าเฮ้ยมันก็มีแรงแบบอย่างนี้อย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ว่าอย่าให้ชีวิต you เป็นตัวพิสูจน์ละกันว่ามีแรงหรือเปล่า
อืม
performance จะดีขึ้นไหม
ครับ
อันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าวันเนี้ย you มาแข่ง half เนี่ย you ก็ได้ new พี บี
อืม
แปดนาทีเร็วขึ้นแปดนาทีสำหรับการกินมังสวิรัติ you ก็คือเฮ้ย you happy กับสิ่งนี้ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่มันคือ
ครับ
new พี บี ของเรา
แล้วเรากินยังไงถึงให้มีประสิทธิผลมากที่สุดครับในตัวของ X-Real
อ่ามันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการกิน ถ้าเราต้องการฟื้นฟูกินหลัง ถ้าเราต้องการเก็บเกลือแร่
อืม
เราต้องการเก็บโปรตีนเอาไว้ใช้เป็นพลังงาน เราก็กินก่อน มันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการกินค่ะ
อืม
อย่างเมื่อคืนก่อนวิ่ง you ก็กิน
ครับ
X-Real ก่อนแล้วค่อยนอน เช้ามาตื่นมาแล้ว fresh วิ่งเสร็จแล้วเนี่ย you ก็กิน X-Real มาช่วยในการฟื้นฟูให้กล้ามเนื้อเราไม่หาย เพราะเราก็อยากมีกล้ามเนื้อใช่ไหมวิ่งการวิ่งแล้วเรากินไม่ถึงกล้ามมันหาย
อืม ครับ อ่า
เอ่อเราวิ่งเสร็จแล้วเราก็มาเติมโปรตีนกลับกล้ามเราก็อยู่เหมือนเดิม
รักษาสมดุล
ใช่แล้ว
อืมเพราะฉะนั้นในส่วนตัวของ X-Real มีประโยชน์มากกว่าที่หลายๆคนคิดในมุมมองของนักวิ่งจากที่พี่ยูได้มีประสบการณ์มาเนี่ยเขาให้
ค่ะ
feedback อย่างไรบ้างครับในส่วนนี้
จะบอกว่าทุกคนว้าว ทุกคนส่วนใหญ่ที่เป็นนักวิ่งอ่ะจะว้าวว่าเฮ้ยไม่คิดว่าโปรตีนพืชจะมีคุณภาพขนาดนี้ ทุกคนคิดว่าเอ้ยเออโปรตีนพืชมันจะดีกับโปรตีนเวย์ได้ยังไงกรดอะมิโนจะครบได้ยังไงอ่า
ครับ อืม
เรามีใส่ บี ซี เอ เพิ่มเข้าไป
อืม
ทำให้มันครบและมันก็มากเพียงพอกับร่างกายของเราอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่พอ
อืม
แล้วลดการเป็นตะคริว
อืม
อืมอันเนี้ยอันนี้ยูก็เพิ่งได้คุยกับนักกีฬาเมื่อวานที่ได้ที่สองผู้หญิง
ครับ ครับ
อ่าน้องน้องเบลก็จะบอกว่าเฮ้ยรู้ไหมว่าสิ่งที่ว้าวที่สุดของ X-Real ที่เกิดขึ้นกับเขาเขาเป็นคนกินเนื้อนะกินกินบุฟเฟ่ต์หนักมากเขาบอกแต่ว่าเขาบอกเลยว่า
ครับ ครับ
X-Real ทำให้เขาไม่เป็นตะคริว
อืม
อันเนี้ยเขาพิสูจน์ได้เพราะเขาไม่ได้วิ่งแค่ถนนนะเขาวิ่ง trail ด้วย
อืม
อืม
ว่าด้วยเรื่องของรสชาติหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเอ้ยกินถั่วมันจะแยงแยงหรือเปล่าเออ
ใช่ใช่ใช่
ในส่วนของรสชาติใน X-Real เนี่ยมันมีความดึงดูดนักวิ่งให้มาสนใจได้ยังไงได้บ้างครับ
จะบอกว่ายูเป็นคนกินยากแจมแจมอีกคนหนึ่งก็เป็นคนกินยากเหมือนกันก็คือเราให้เรากินน้ำเต้าหู้จืดๆอ่ะ
ครับ
บางทีเราไม่ไหว
ครับ
เออมันมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่แบบว่าเราพยายามกินของไทยแล้ว มันกินไม่ไหวอะค่ะ
อยากสนับสนุนของไทยนี่แหละ
ใช่แต่เรากินไม่ไหวเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำ เวย์หรือว่าทำโปรตีนพืชเนี่ยที่มันเราอะชอบกินดีกว่าเอารสของเราอะที่เราชอบเรากินได้เรา
ครับ อืม
happy เราอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดค้นอันนี้ขึ้นมาว่าน้ำเต้าหู้ ที่ อาหารจะอร่อยได้ก็ต่อเมื่ออะไร มีความเค็มนิดๆอ่าเราก็ใส่เกลือแร่เข้าไปมันก็จะมีความเค็มนิดนึง
อ่า อืม
เออแต่ไม่ได้เค็มเค็มโดดเลยขนาดแต่แต่มันไม่ใช่น้ำเต้าหู้จืดๆอ่ามันจะมีรสชาติความเค็มมีรสสมุนไพรหน่อยๆถ้าคน
ครับ
detect ได้นะก็จะ detect ได้ถึงว่าเอ๊ะอันนี้มันมีสมุนไพรนิดๆหรือเปล่ามีความเปรี้ยวหน่อยๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนจับได้ตอนนี้ก็คือมีสองรสชาตินะคะมีรส original กับรสโกโก้ค่ะโกโก้เนี่ยจะเป็นโกโก้แท้เลยไม่ใช่การแต่งกลิ่น
อืม
ต่อไปก็จะมีการพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างจะกินสองรสเดิมๆบางทีก็เบื่อเนาะ
อืม
อืม
เบื้องต้นความเหมือนต่างของ original กับโกโก้เนี่ย เป็นจุดไหนครับพี่
เอาเหมือนกันเลยค่ะ base ก็คือเหมือนกันเลยต่างต่างแค่เอาโกโก้เข้าไปเท่านั้นเองค่ะ
อืม รสชาติ อืม
เพิ่มรสชาติสำหรับคนที่ไม่ชอบ original เนอะอืม
อ่าสุดท้ายอยากให้พี่ยูได้ฝาก X-Real อยู่ในใจของนักวิ่งหนะครับ
อืม สำหรับสำหรับพี่ๆทุกคนนะคะที่ชอบกินบุฟเฟ่ชอบกินเนื้อสัตว์หรืออะไรเงี้ยจะบอกว่าอยู่เป็นคนหนึ่งที่เคยชอบกินบุฟเฟ่แล้วหมูกระทะมากๆชอบกินชาบูเป็นที่หนึ่งเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยเอ่อเนื้อสัตว์ เอ่อจะบอกไงดีเนื้อสัตว์ให้ประโยชน์กับเราแต่พืชก็จำเป็นกับร่างกายของเรามากเหมือนกัน ในการปรับสมดุลให้เพียงพอเนี่ยอยู่แนะนำว่าเรากินพืชได้เอ๊ะเรากินสัตว์ได้เรากินบุฟเฟ่ได้แต่ก็อยากให้คำนึงถึงการที่เติมพืชเข้าไปในร่างกายเพื่อปรับสมดุลเพื่อให้เราสามารถสร้าง performance ที่ดีขึ้นไปได้และยูก็มั่นใจว่าถ้าพี่ๆได้ลองเนี่ยจะรู้เลยว่า performance ของเราอ่ะดีขึ้นจริงๆแล้วก็จะวิ่งสนุกขึ้นมากๆด้วยค่ะ
นะครับเราก็ได้พูดคุยกับสอง co-founder ของ X-Real ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไป search ในโซเชียลช่องทางต่างๆได้
ใช่ค่ะ
X-Real Sport
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วใครที่ได้ทดลองกินทดลองใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยทางผู้ผลิตเองทาง co-founder เองจะได้ไปปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นในอนาคต
ใช่เลยค่ะ
นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปครับขอบคุณมากครับพี่ยูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าสำหรับพี่ๆที่เป็นแฟนคลับของ X-Real นะคะ ถ้าได้ฉีกซองไปแล้วเนี่ยก็ให้ล้างน้ำเปล่านะคะ แล้วตากให้แห้ง แล้วก็สามารถส่งคืนมาที่เราเวลาที่เจอเราจัดบูธตามงานต่างๆนะคะ คือเอามาให้พวกยูได้เลย พวกยูจะเอาไปส่งต่อเพื่อไปทำถนน เอาไปทำเก้าอี้สาธารณะหรือโต๊ะสาธารณะได้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ ไม่เป็นขยะเพื่อเดี๋ยวน้องๆไอตัวซองเนี่ยมันจะลอยไปที่ทะเลนะคะทำให้ปลาหรือว่าเต่าหรืออะไรเงี้ยเขาเดือดร้อนกับเราด้วย ก็อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญกับตรงนี้แค่เพียงแค่ฉีกล้างเทก่อนนะอย่าเพิ่งล้างเทแล้วฉีกใส่ใส่แก้วก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปล้างตากแห้ง แล้วก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ส่งมาคืนเรานะคะ